ให้ทาน ณ กาลควร และประพฤติสุธรรมสี อีกสงเคราะห์ญาติที่ปฏิบัติบำเรอตน กอบกำมะอันไร้ทุสะกลั้วและมัวมน ข้อนี้แหละมงคลอดิเรกอุดมดี
สวัสดี เราชื่อแก้ม มาดูเรื่องของเรากัน
เฮ้ยแก้มทำการบ้านเสร็จยัง
บ้านอะไรหรอ
ภาษาไทย
อ๋อ ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
อยากเอ็นดูจังเลยอ่ะ ไม่เป็นไร เฮ้ยแกเราว่าแบบ การบ้านภาษาไทยมันยากเกิน ใช่ ขอแก้มแก้มก็ไม่ให้ แกว่ามันพูดจริงปะ คือเราอ่ะเห็นการบ้านมันบนโต๊ะเว้ย ก็เป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะทำไมแค่นี้ถึงไม่ยอมสอนก็ไม่รู้
ขอเชิญร่วมบริจาคค่ะเพื่อช่วยคนยากไร้ขอเชิญร่วมบริจาคเพื่อช่วยคนยากไร้ค่ะ ขอเชิญร่วมบริจาคเพื่อช่วยคนยากไร้ค่ะ
ได้แบบได้ค่า x มาแล้วใช่ไหมก็แบบย้าย x ไปฝั่งนี้ แล้วพอได้ x มาทีนี้ก็เอามาพอจุด พอจุดเสร็จแล้วอ่ะก็ค่อยแบบลากเส้นจำนวน
เออแย่ว่ะคนแบบเนี้ย
ใช่ไหม เออเนี่ยเมื่อกี้เห็นฟ้าใสกับดีมอะไปขอแก้มลอกการบ้านแล้วแบบมันก็บอกว่าเนี่ยยังไม่เสร็จแต่ว่า
ก็สอนไม่ใช่หรอ เออแต่ว่าแบบมันก็ไม่ดีอยู่ดีวะคือเราอะเห็นแก้มอะส่งคนแรกตลอดเลยเว้ย น่าเบื่อจริง
แก้มอาจจะเข้าใจผิดไงว่าพวกแกไปลอกเปล่า
ๆแต่ว่าดีมมันก็บอกว่าขอสอนหน่อยอะ
อาจจะเข้าใจผิดกันหรือเปล่า
ไม่อย่าไปโกรธแก้มเลย
แล้วแต่ละกัน
แก้ม แก้มแม่ได้คนดิ ให้ช่วยอะไรเปล่า
เราทำโจทย์ข้อนี้ไม่ได้อ่ะ
ไหน อ๋อ นี่ไง ก็ตรงนี้ไง เข้าใจปะแบบ เออแก้ม เราจะบอกแก้มว่าแบบ ถ้าแก้มอ่ะอยากให้คนอื่นแบบมีน้ำใจกับแก้มอ่ะ แก้มก็ต้องให้เขาก่อนนะ
อือฮึ ขอบคุณนะ
หลังจากที่โนนี่แนะนำให้แก้มเปลี่ยนแปลงตัวเอง แก้มก็เริ่มเปิดใจให้เพื่อนๆ และมีน้ำใจกับเพื่อนๆมากขึ้น ทำให้แก้มเป็นคนที่ดี มีนิสัยที่ดีขึ้น และเพื่อนๆ ก็เริ่มเปิดใจยอมรับแก้ม และเป็นเพื่อนกับแก้ม
Crazy right now. Most incredibly, it's your girl, B. It's your boy, Young.
เอ้า มิ้น ไม่ได้เจอกันนานเลยนี่ เป็นไงบ้างอะ เอ้าทำไมทำหน้าจ่อยๆแบบนั้นน่ะ อ๋อ รู้แล้ว เงินอะมียัง
ยังไม่มีอ่ะเจ๊
เจ๊ว่าเจ๊ฟังประโยคนี้มานานมากแล้วอะแล้วเมื่อไหร่จะมี
ขอเวลาหน่อยได้ไหมอ่ะ
จะเอาเวลาเท่าไหร่อีก
ขอเถอะนะเจ๊ มันยากจริงๆอ่ะช่วงนี้อะขอเถอะนะ
ได้ อยากให้เวลาอยากได้เวลาใช่ปะได้ เจให้เวลามิน3 วัน3 วันเท่านั้นนะมิน รู้ใช่ไหมว่าถ้าไม่เอามาให้อ่ะ จะเป็นยังไง
รู้
ถ้ามินไม่เอามาให้เจภายใน3 วัน ตาย เด็กๆ ไป
ฮัลโหล เจนนี่ว่างปะ อยากคุยด้วยหน่อยอ่ะ เจอกันที่เดิมนะ ขอบคุณมาก
ไงแก
มีเรื่องไม่สบายใจอ่ะ
เรื่อง
แกบอกใครได้ปะ คือเราอ่ะ ติดหนี้คนนึงอยู่300,000อ่ะ
ฮะ300,000เลยเหรอ
แล้วถ้าไม่รีบใช้คืนอ่ะ ต้องแย่แน่เลยอ่ะ แกช่วยเราได้ปะ
คือเราก็ไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้นหรอกแก แต่เราจะแนะนำงานให้ได้นะ
งานอะไรอ่ะ
ก็แค่งานส่งของธรรมดาสนใจปะล่ะ
สนใจต้องทำยังไงบ้างอ่ะ
งั้น วันเสาร์นี้เจอกัน6 โมงเย็นโอเคปะ
ขอบคุณมากนะ ถ้ามีแกอะต้องแย่แน่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ งั้นไปก่อนนะ
อืม บ๊ายบาย
นี่ไงพี่ที่จะให้มาฝึกงานด้วยอ่ะ พี่แจนนี่มินนะคะ ยังไงก็ฝากมินด้วยละกันนะคะ
โอเค จะมีลูกค้ามารับของ เอาอันนี้ให้เขาแล้วรับเงินมาให้ฉันด้วย ฉันต้องไปแล้ว ทำไม่ได้ละ
นี่ค่ะ
นี่เงิน
มิ้น เราเห็นนะเมื่อกี้
เห็นอะไร
เราเห็นว่าแกคุยกับคนพวกนั้นอะ
ก็แค่คุยเฉยๆป่ะ
ก็แกอะไปขายยาให้คนพวกนั้นน่ะ
เปล่า ไม่ได้ขายยา
เราไม่เชื่อแกหรอกคือแบบถ้าแกมีปัญหาอะไรทำไมแกไม่บอกเราอะเราช่วยแกได้นะ เราไม่อยากให้แกทำแบบเนี้ย
แกช่วยอะไรได้
แกจะให้เราให้แกยืมเงินก่อนก็ได้ ดีกว่าแกไปทำอะไรสกปรกแบบเนี้ย
ที่ช่วยได้จริงเหรอ
จริง
เอางั้นก็ได้เราจะไม่ขายยาแล้ว
โอเคสัญญานะ
สัญญา
แก้ม เห็นนะเดี๋ยวนี้ปรับปรุงตัวแล้วนี่
เธอว่าเพื่อนจะชอบเราไหมอะ
เฮ้ยแก้ทำไมเพื่อนชอบอยู่แล้วแก้มดีขึ้นเยอะเลย
ก็เพราะเธอแหละ
ว้า
อยากบอกเธอเมื่อไรที่เธอเหงาไม่มีใครเธอจะยังมีฉันคอยอยู่ตรงนี้ไม่ไกลให้เป็นดังเงาสะท้อนบนพื้นน้ำมองลงมาเมื่อใดก็เห็นฟ้าที่งดงาม
ไม่ดูตรงนี้ ชอบอย่างเงี้ย
อ้าวใครเนี่ย มันจะเวลาเท่าไหร่อีก
ขอคนเดียวนะ
ได้งั้นเจ๊ให้เวลามิน3 วัน3 วันโอเคปะ ถ้าไม่ได้ ตาย ไปเด็กๆกลับ ไปเด็กๆกลับ
แบบไปขอแก้มดูการบ้านแล้วแก้มก็บอกว่ายังไม่เสร็จแต่ว่า